สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำภาพเอียงกันในเครื่อง Samsung A ห้าสิบ อันนี้น่าจะน่าจะมีในเครื่อง Samsung เท่านั้น เพราะว่ายี่ห้ออื่นเท่าที่จับมาไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นยิ่ง manual ด้วยยิ่งประเภทแบบ pure Android นี่ไม่ต้องคุยเลยไม่มีไม่มี อันนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีให้กับลูกค้าเอาไว้ใช้ เออ มันก็น่ารักดีนะเออมันก็แปลกดีอ่ะมันแปลกยังไงไปทำยังไงภาพเอียงเนี่ยอ่ะมันเอียงเอียงยังไงเอียงแบบอะไรยังไงได้บ้างไปเราไปดูกัน อันนี้เป็นฟังก์ชันที่มีในแกลเลอรี่ของเขาไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มเติมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น มันมีให้คุณเล่นก็เล่นสิพี่นะควรจะรู้ไว้ว่ามันมีให้เล่นนะอ่าเล่นยังไงอ่าเข้ามา อันนี้เราก็เลือกเอาสักรูปหนึ่งในแกลเลอรี่นะพี่นะอ่าผมเลือกมาแล้วหนึ่งรูป แล้วก็ทำเอาไว้ทำตัวหนังสือไว้ด้วย เพราะอะไรเพราะเพื่อจะได้เห็นว่าเวลามันเอียงมันเอียงยังไง เอามาอย่างแรกเลยก็คือ เราก็ต้องไปเลือกนี่เมนูไอ้คล้ายๆดินสอนะอันนี้เป็นการตั้งค่าอ่าเปลี่ยนแปลงแก้ไขรูปภาพอ่ากดลงไป อันนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันให้คุณเลือกฟังก์ชันเอียงภาพมันตรงตรงไหน อยู่ตรงนี้พี่นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่อ่ากดลงไปบนนี้เลย กดจึกลงไปจึก เขาก็จะมีให้คุณเอียง อันนี้มันจะมีแถบอยู่ด้านล่างนี่ อันนี้แถบเนี้ยคุณสามารถเลื่อนไปทางขวา หรือว่าเลื่อนไปทางซ้ายได้ อ่า มันจะเอียง แต่เอียงไปทางไหน อ่าเราเลื่อนให้ดู จืด อ่า นะนี่มันเอียงงี้นี่นี่พี่ เดี๋ยวนะ มันทีละหน่อยสองหน่อยนะเอาโอเค <laughs> นี่ไปจนสุด สี่สิบห้า องศา เอากันเยี่ยงนี้เลย เอากันเยี่ยงนี้เลย เอียงได้ขนาดนี้ อ่า แล้วก็จะมี อันนี้เป็นฟังก์ชันเอียงซ้ายเอียงขวานะ อ่า เราดู อ่า เอียงซ้ายเอียงขวา อืดอืดอืดเอาหมุนกลับมากลับมา แล้วก็เราก็พอมาถึงศูนย์ปั๊บ มันก็จะเลยไปใช่ไหมอ่าเลยไปก็จะเอียงไปอีกทางหนึ่ง อันนี้เราเลือกได้จะเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังอ่ะเอียงอ่ะพอละกลับมาอ่ะกากบาทพอละอ่ะเรากลับไปเอากลับมาอันนี้ดีกว่ามาใหม่มาใหม่ เราถ้าไม่ถ้าเราไม่คิดว่าไม่ใช่เราจะเปลี่ยนรูปแบบเราก็มากดกากบาทออกไป แล้วก็มาเลือกอันใหม่อ่ะอันใหม่อ่ะอันนี้มันเงยหน้าก้มหน้าอ่ะเราก็มาหมุนดูอืด อันนี้เอียงบนเอียงล่างนะพี่ อ่ารูปมันก็จะเอียงแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่านี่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 เอียงเอียง <laughs> โอ้นะมีให้เล่นเลยนี่อ่าอ่ามันเอียงข้างหน้ารู้สึกไม่ใช่ มันไม่ไม่อลังการเพราะเวลาเราไปดูหนังมันชอบเอียงแบบอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเรามาที่พี่โอ้ช้าจริงๆเลย <laughs> เอานิ้วรูดไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ เออมันต้องคิดนิดนึงอะพี่เออนะอ่า รูดแล้วไม่ค่อยมาเขาให้มันให้เวลามันคิดนิดนึงนะต้องรูดซ้ำรูดซ้ำอยู่เนี่ยรูดซ้ำอยู่เนี่ย เออเอามาเต้ไอ้สุดเออสี่สิบห้าองศาเนี่ยเออเหมือนเราไปดูหนัง Star Wars แต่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 อะไรนั่นนะแล้วตัวหนังสือมันก็จะเอียงๆอย่างเงี้ยอ่านี่ภาพมันก็จะเอียงอันนี้เนี่ย เราชอบสมมุติเราชอบเอาชอบเอาชอบแค่นี้นะอ่าชอบแค่นี้ ชอบแค่นี้เราก็มาติ๊กถูกตรงนี้อ่าติ๊กถูก ติ๊กถูกอ่าหลังจากนั้นเราก็ไปกดคำว่าบันทึกอ่าบันทึกรูปซะจึก รูปนั้นก็จะเอียงอย่างนี้อ่าเป็นภาพตัวหนังสือเอียงอย่างที่เราอยากได้ไหมอืมไม่รู้สิไม่รู้สิ อ้าวพี่เดี๋ยว อ้าวเอียงเสร็จแล้วไฟล์ต้นฉบับไปไหนเนี่ย <laughs> อ๋อพี่ โอ้โห นะ มันไม่รู้จะพูดยังไงเลย อันนี้ แนะนำว่าถ้าจะทำภาพก็ควรจะ copy ขึ้นมาก่อนถ้าคิดว่าจะเอาไฟล์ต้นฉบับไว้เพราะหลังจากทำแล้วเซฟพอเซฟปั๊บไฟล์ต้นฉบับไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไปไหนหาไม่เจอ คือเขาก็เออนะเออเข้าใจเขาหน่อยเออเออนั่นแหละเออใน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 เครื่องซัมซุงในแกลเลอรี่เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งก็คือเวลาเราเราเซฟอะไรบางอย่างหรือว่าเราตั้งค่าภาพเพิ่มเสร็จ เออพี่ไม่เหลือไฟล์ต้นฉบับให้ผมไม่เผื่อแก้ไขอะไรบ้างเหรอไม่มีไม่มีบางทีมันไม่มีมันไม่มีจริงนี่อืมมันไม่มีนะถอยกลับมาเนี่ยมันไม่มีพี่ปกติมันต้องมีสิมันก็อยู่แถวๆนี้เนี่ยเออพี่ ไม่มีผมอุตส่าห์ทำเอาไว้เป็นตัวอักษรมันเอียงก็เอียงเลยเออ แล้วไฟล์ต้นฉบับมันไปไหนเนี่ยมันไปไหนดูในถังขยะเหรอ ไม่มีถังขยะไม่มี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  ไม่มีไปเลยหายเลยเพราะฉะนั้นก่อนจะทำ อ๋อแนะนำว่าถ้าอยากได้ไฟล์ต้นฉบับก็ควรจะทำแบบทำ copy เออไปทำแบบทำ copy copy ขึ้นมาอ่าคัดลอกขึ้นมาแล้วเอาไปไว้ในโฟลเดอร์หนึ่งแล้วไปทำในโฟลเดอร์ที่เราจะตัดแต่งไม่ควรจะไปทำจากภาพต้นฉบับถ้าเรายังต้องการภาพต้นฉบับอยู่ไม่อย่างนั้นภาพต้นฉบับหายพี่หายหายไปเลยแบบไม่เอียงกันนะอ่าอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีเออมันก็มันก็น่าเล่นดีมันก็สนุกดีนะถ้าจะจะอยากจะทำภาพเอียงๆรูปหนังสือหนังสือเอียงอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็ อืมนะเอามาฝากกันแต่ก็ปลอตอนท้ายว่าระวังไฟล์ต้นฉบับหายด้วยเพราะฉะนั้นควรจะทำกับภาพ copy นะจ๊ะแล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ